การชำระหนี้สงฆ์ ถ้าจะชำระให้ครบถ้วน เป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ให้สร้างพระพุทธรูป หลวงพ่อฤๅษี ตอบปัญหาธรรม ในหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ได้บันทึกคำสอน และตอบปัญหาธรรมเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์ และการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ ไว้ดังนี้ ผู้ถาม ทำกรรมอะไรถึงลงอเวจีคะ หลวงพ่อตอบว่า อเวจีนี่ ทำกรรมหนักมากมันถึงจะลง ก็มีอนันตริยกรรม อาจินกรรม ขโมยของสงฆ์ ของสงฆ์นี่แต่นิดเดียวลงอเวจีเลยนะ แม้แต่เศษเล็กๆ เรื่องอนันตริยกรรม เช่น ฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ หรือยุให้สงฆ์แตกกันเป็นต้น พระยายมมาบอกหลวงพ่อว่า ทุกคนอย่าได้ทำเด็ดขาด ท่านช่วยไม่ได้เลย ส่วนอาจินกรรม เช่น แม่ครัวทุบหัวปลาแกงเป็นประจำเป็นต้น สำหรับขโมยของสงฆ์ หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างให้ฟังดังนี้ มีญาติพระเจ้าพิมพิสาร ท่านเป็นทายก ในตอนต้นก็ดี ซื่อตรงต่อการทำบุญการกุศล แต่มาตอนกลางๆ เริ่มมือไม่ค่อยดี เริ่มหยิบแล้ว ทีแรกก็เป็นทายก ต่อมาก็เลยเป็นทายัก ของอะไรดีๆ ก็ยักเอาไปเสียบ้าง เอาไว้ให้ลูกให้เมีย เอาไว้เป็นประโยชน์ส่วนตนเสียบ้าง ของที่เขาจะถวายสงฆ์ เขาตั้งใจทำอาหารมาถวายสงฆ์ เนื้อดีๆ ก็ยักเอาไว้บ้าง แกงดีๆ ก็ยักเอาไว้บ้าง บางทีไม่ยักของสด ไอ้ของที่สำเร็จรูปที่เขาไม่ทันจะถวายพระ ก็ยักไว้เสียบ้าง ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเป็นทายักแบบนี้ ตายแล้วลงนรก สิ้นระยะเวลาหนึ่งกัป ผลจากนั้นแล้ว ก็มาตกยมโลกโลกียนรก คือผ่านนรกบริวารสี่ขุม แล้วก็มาตกยมโลกโลกี ตามลำดับ มาเป็นเปรต11จำพวก สุดท้ายก็เป็นเปรตพวกที่12 สมัยพระพุทธเจ้าของเรานี่ และอีกเรื่องหนึ่ง กากเปรต สมัยที่เกิดเป็นกา แย่งข้าวในขันที่จะนำไปถวายพระ ข้าวสุกนั้นเขานำไปยังไม่ถึงพระ ยังไม่ใช่ของสงฆ์ จะถือว่าเป็นของชาวบ้านก็ไม่ได้ เพราะเขาตั้งใจถวายสงฆ์แล้ว กรรมเล็กน้อยเพียงเท่านี้ ตายไปแล้วลงอเวจี แล้วแถมเกิดมาเป็นเปรต ผู้ถามก็ถามต่อว่า หลวงพ่อครับ คนที่กินข้าวที่พระอนุญาตแล้วทำไมถึงไม่ตกนรก และพระที่ให้ก็ต้องตกนรกด้วยครับ หลวงพ่อบอกว่า ถ้าอาหารที่พระให้ ต้องเป็นของที่ญาติโยมถวายเฉพาะองค์นั้น ไม่มีโทษแน่ แต่ที่เป็นอย่างนี้ต้องเป็นอาหารที่เขาถวายเป็นส่วนกลาง คือเป็นของสงฆ์ ของสงฆ์นั้น พระองค์ใดองค์หนึ่งไม่มีสิทธิ์ให้ นอกจากสงฆ์จะประชุมตกลงให้พระองค์นั้นเป็นผู้จ่ายแทนสงฆ์ ตัวอย่างของสงฆ์เช่น อาหารวันพระที่มีข้าวใส่บาตรเหลือมากๆ แล้วให้ทายกใส่ถ้วยเอาไปบ้าน โดยที่คณะสงฆ์ไม่มีส่วนรู้เห็น อย่างนี้แม้แต่เจ้าอาวาสเองยังไม่มีสิทธิ์ให้ตามลำพัง บางทีกินอาหารที่พระฉันเหลือ ถ้าพระอนุญาตแล้วก็ไม่มีโทษ แต่บางท่านก็หยิบของที่พระฉันแล้วเอามาเฉยๆ บางท่านก็ขอเอาดื้อๆ ให้หรือไม่ให้ก็ตาม ออกปากขอแล้วยกไปเลย พระยังไม่ทันอนุญาต ท่านทายกประเภทนี้ ท่านช่วยยกคนที่กินกับท่านลงอเวจีแบบสะดวก เมื่อจะขอต้องดูว่าอาหารมากไหม ถ้ามากจนเหลือเฟือ ก็ขอให้พระท่านให้ตามความพอใจของท่าน เพราะท่านอาจมีกังวล นำอาหารไปให้ใครก็ได้ ที่ท่านมีภาระต้องเลี้ยง ถ้าถือเอาตามความพอใจ ก็ต้องถือว่าแย่งอาหารจากพระมีโทษ 100% และอาหารถวายพระพุทธรูปนั่นก็เหมือนกัน อาหารประเภทนี้ ดูเหมือนจะเป็นเหยื่อล่อให้ทายกลงอเวจี สะดวกสบายมาก อาหารที่เขานำมาวัด เขาตั้งใจถวายพระสงฆ์ การนำไปถวายพระพุทธรูปนั้นเป็นความดี เพราะเป็นพุทธานุสติด้วย เป็นพุทธบูชาด้วย แต่อาหารประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องใช้มาก เพราะพระพุทธรูปไม่ได้ฉัน ท่านจะฉันหรือไม่ฉันก็ตาม อาตมาคิดว่า ทายกทายิกาไม่มีสิทธิ์จะกิน หลายวัดหรือส่วนใหญ่ ทายกมักจะเอาอาหารดีๆ และมากๆ ไปทุ่มเทถวายพระพุทธรูป เมื่อพระฉันเสร็จแล้ว ต่างก็ยกเอามากิน ตอนนี้ไม่ถูกด้วยประการทั้งปวง ต้องเอาไว้ถวายพระตอนเพลถึงจะถูก ทายกทายิกาจะกินได้เฉพาะอาหารที่เหลือเดนจากที่พระฉันเท่านั้น ไม่มีสิทธิสถาปนาตนเองเป็นลูกศิษย์พระพุทธรูปแต่ประการใด รวมความว่า ของที่ถือว่าเป็นของสงฆ์นั้น คือของในวัดทุกประเภทที่เขาถวายเป็นของสงฆ์แล้ว แม้แต่ดอกไม้ผลไม้ในวัด เศษไม้ที่คิดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว เอามาทำฟืนบ้าง ทำอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆบ้าง จงอย่าคิดว่าไม่มีบาป แม้แต่เศษกระเบื้องที่ทิ้งแล้วก็เป็นของสงฆ์มีผลเสมอกัน เว้นไว้แต่ดอกไม้ผลไม้ ที่พระหรือท่านผู้ใดปลูกไว้ในวัด ถ้าท่านเจ้าของยังอยู่ในเขตวัดนั้น และท่านอนุญาต อย่างนี้เอามาเอาไปไม่บาป ด้วยท่านเจ้าของ ท่านมีสิทธิสมบูรณ์ สามารถจะให้ได้ รับมาได้ไม่มีโทษ ถ้าท่านผู้ปลูกออกไปจากวัดนั้น หรือตายไปแล้ว ของนั้นเป็นของสงฆ์โดยตรง ถ้าเกิดไปเอามา ก็มีโทษตามกำลังบาป คือการขโมยของสงฆ์ และอีกประการหนึ่ง วัดร้างที่ไม่มีพระอยู่ แต่มีสภาพเป็นวัด กับที่ของสงฆ์ที่เป็นไร่เป็นนาไปแล้ว ไม่มีสภาพเป็นวัด ถ้าเราไปนำมานิดเดียว แม้แต่หญ้าต้นเดียว เขาถือว่าเป็นหนี้สงฆ์ อันนี้อันตรายมาก สมัยหลวงพ่อปาน ท่านก็แนะนำให้คนชำระหนี้สงฆ์บาท2 บาท สลึง2 สลึง บางคนไม่มีเงิน มาทำงานแทน ทำอะไรก็ได้ ไม่บังคับ คือด่าหญ้าก็ตาม ไม่เอาค่าแรง ใครก็ตามได้รู้อย่างนี้ก็ใจเสียแล้ว เวลาไปเอามาไม่รู้เท่าไหร่ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ก็มีคนหัวดี กล้าถามหลวงพ่อว่า ถ้าจะชำระหนี้สงฆ์ทั้งหมด ตั้งแต่เคยทำมา ตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้ จะทำอย่างไร เราจึงได้รู้เรื่องการสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ขึ้นมา การสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ ผู้ถามได้ถามว่า แล้วเรื่องชำระหนี้สงฆ์มีความเป็นมาอย่างไรครับ หลวงพ่อตอบว่า เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ฉันไปที่ศรีราชา ญาติโยมเขาถามเรื่องการชำระหนี้สงฆ์ ถ้าหลายๆชาติ เราไม่รู้เอาอะไรมาบ้าง ถามว่าจะต้องทำอย่างไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน พอตอบไม่รู้ ก็เห็นพระท่านลอยมา ท่านบอกว่า ถ้าจะชำระหนี้ให้ครบถ้วน เป็นเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ให้สร้างพระพุทธรูปหน้าตัก4 ศอก พระหน้าตัก4 ศอก ถือว่าเป็นพระประธานมาตรฐาน ท่านบอกว่า พระพุทธรูปนี่ไม่มีใครตีราคาได้ ใช้ในการชำระหนี้สงฆ์ หนี้สงฆ์ที่แล้วแล้วมา ถือเป็นการหมดกัน ฉันพูดแล้วก็กลับมาวัด ต่อมาพวกนั้นก็ถามว่า สร้างพระองค์เดียวได้คนเดียวหรือกี่คน ฉันก็ไม่รู้อีกสิ ก็นึกถึงท่าน ท่านก็มาใหม่ ท่านก็บอกว่า ถ้าไม่ปิดทองได้คนเดียว ถ้าปิดทองครบถ้วนได้ทั้งคณะ คำว่าคณะหมายความว่า บุคคลหลายคนก็ได้ ตัดบาปเก่า ถ้าสร้างใหม่เอาอีกนะ สร้างหนี้ใหม่ต่อ เป็นหนี้ใหม่เหมือนกันนะ ผู้ถามเลยถามต่อว่า ถ้าหากว่าเรามีสตางค์น้อยๆ แล้วถวายพระจะได้ไหมครับ หลวงพ่อตอบว่า ถ้าเรามีสตางค์น้อยๆก็ใส่ซองเขียนหน้าซองว่าชำระหนี้สงฆ์ คือว่าไม่ได้จำกัด ทำไปเรื่อยๆให้ใจสบาย บาท2 บาทตามกำลังที่พึงทำได้ เขาไม่ได้เกณฑ์ว่าจะสร้างพระ หลวงพ่อปานท่านทำอย่างนี้มาก่อน เรื่องการสร้างพระนี่ เขาถามก็บอก ท่านมาบอกอัตรานี้ โละกันเลยนะ คือไม่ใช่จะเกณฑ์ให้ไปสร้างพระเพราะทุนไม่พอใช่ไหม เราก็ทำไปเรื่อยสบายใจ มีสตางค์รับเงินเดือนมา ทำที5 บาท ใส่ซองถวายพระบอกขอชำระหนี้สงฆ์ ท่านไม่รู้ท่านใช้ผิดท่านลงนรกเองไม่ต้องห่วง ถ้าไปกินเป็นส่วนตัวละเรียบร้อย เงินชำระหนี้สงฆ์ มันมีค่ากว่าเงินสังฆทานและวิหารทาน ถ้าใช้เป็นส่วนตัวเองไม่ได้ต้องใช้เป็นส่วนกลาง อันตรายกับพระ แต่ช่างท่านเถอะถ้าบวชแล้วอยากโง่ให้ลงนรกไป ผู้ถามก็เลยถามต่อว่า ถ้ามีญาติโยมเอาเงินไปถวายพระ แต่ก็เอาเงินไปปลูกบ้านบ้าง ให้ญาติโยมไปออกดอกออกช่อบ้าง อยากทราบว่าผลบุญที่ลูกได้ทำแล้วจะมีอานิสงส์สมบูรณ์หรือไม่เจ้าคะ หลวงพ่อบอกว่า เขาถวายเป็นของสงฆ์ใช่ไหม เขาถวายเข้าไปในวัดใช่ไหม แล้ววัดไม่ได้ทำอะไรแต่คนในวัดเอาไปปลูกบ้าน เงินนั้นไปที่อื่นใช่ไหม เขาถวายอานิสงส์มันได้ตั้งแต่ถวาย มีอานิสงส์ครบถ้วน นั่น เขาครบ 100% เลยนะ คนอื่นเอาไปใช่ไหมอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ อานิสงส์มาได้ตั้งแต่เริ่มให้ ยิ่งให้ ยิ่งอานิสงส์หนักขึ้น เวลาให้ ต้องให้ด้วยตนเองใช่ไหม ขณะที่พระรับก็เกิดทำปิติอิ่มใจ อานิสงส์มันเพิ่ม แต่ว่าคนที่นำเอาไปใช้พิเศษ คนนั้นลงอเวจีแน่ ผู้ถามบอกว่าโอ้โหหนักถึงขนาดนั้นเลยหรือครับ หลวงพ่อบอกว่ายังเบานะ ถ้า 2-3 คราวลงโลกัน ผู้ถามเลยบอกว่าดีนะที่สึกออกมาก่อน ไม่งั้นไปอยู่ใต้พระเทวทัตแน่ๆหลวงพ่อเลยบอกว่าใต้เทวทัตน่ะไม่มีความทุกข์นะ ความทุกข์มันอยู่แค่อเวจี ต่ำกว่าอเวจี ก็ไม่ถึงโลกัน ขอบคุณที่มา คัดลอกจากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรมฉบับพิเศษเล่มที่1พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ